ไงครับ
เล่นอย่างนั้นแหละฟุกเจอใครก็แบบกดโหวตเลยเนี่ยโหวตฟุกเลยไม่ได้เล่นนานเกมนี้เล่นไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคสีเขียวกลับมาสีส้มก็กลับมาเฮ้ยปลอดภัยว่ะสีส้มกับสีเขียวอ่อนคนดีแน่นอนเห็นว่ามีด่านใหม่ค่ะจริงเหรอ ผมมัวแต่ตกใจอ่ะลืมกด report นะสองคนนี้เรียบร้อยละดูเรียบร้อยยินดีต้อนรับเข้าสู่เผ่า แล้วก็ชนะเนี่ยโอ้โหเกมนี้ถ้าไม่ได้พี่นะ
ไม่เห็นเหตุการณ์
พอเขาเล่นพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่เหรอวะ
<laughs> ไม่มีผมก็ไม่มีผมหรอกบอกเลยสีชมพูเป็นคนดีแน่นอนฮะเนี่ยฮะแต่งตัวน่ารักอย่างนี้คนดีแน่นอนไม่มีผมก็หัวโล้นนี่พี่เฮ้ย โคตรฮาเลยว่ะมุกเมื่อกี้ขอซื้อได้ปะขอซื้อไปขว้างทิ้งอ่ะเอออย่าตาเฮ้ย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 ทำไปเล่นไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไป อะไรจะตายวะเบื่อเกินเปิด สมพรปากใครพูดว่าสีชมพูไม่เป็นนะเขาเองอ่ะแล้วเป็นอะไรต้องฆ่าพี่คนแรกบอกพี่ให้พี่ได้เล่นนะให้พี่ได้เล่นบ้าง
คือแบบ ผมเป็นฆาตกรแต่ไม่ได้ฆ่า
ไม่ต้องพูดเอ้ยฆ่าใครคนแรกดีเด้อตามมาเลยเพื่อนตามมา ตามมาดิตามมา ตามมาเลย เออ สวัสดีนะ <laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ย <laughs> ชิบหายละ
อุ้ย
ชิบหายละ <laughs> ชิบหายละ
มีข้อแก้ตัวมาครับพี่ฟาร์ม
เจอศพตรงไหนฮะ ฆาตกรหลุดชัวร์เลยว่ะ
เราชนะแล้วโหวตพี่ฟางก็จบเลย
คนที่มันโหวตพี่มันใส่ร้ายพี่เชื่อใจพี่จากประสบการณ์ของพี่ที่มากกว่า5 นาทีแล้วอ่ะพี่บอกเลยว่าคนสีเหลืองเป็นแน่นอนเชื่อพี่ เชื่อพี่โหวตเลยมันเลวมากมันโคตรชั่ว มันสารเลวชั่วช้าสามม
ไม่
พี่ฟาร์มตกน้ำทำไมอ่ะ
น้ำส้มอร่อย
ร้อนแบบ timing อ่ะโอ้แล้วไม่มีใครเชื่อพี่เลยนะทำไมอ่ะ
เราทำไมอ่ะพี่ไอโอ๊ตขำ
ต่อจากนี้เขาขำก็จะเชื่อหมดเลยเหรอฮะถามจริงนะ ไม่อะไรเลย แปลก อุ้ย ฮัลโหลว่าไง
คนเชื่อผมเปล่า
เชื่อว่ามา
เชื่อว่า ร้ายอ่ะอยู่ในหมู่พวกเราเลยแหละ
เอ้า
ขอถามน้องโอ๊ตอย่างหนึ่งครับทำไมเปิดประตูนานจังดูกล้องอยู่
นี่เขาอาจจะเปิดไม่เก่งก็ได้ฟุก
นานแปลกๆอ่ะ
ไปงั้นโหวตโอ๊ตเลยไปชัวร์ไปโหวตละ
เดี๋ยว
มัวแต่คิดเยอะคิดเยอะ
เดินกลับไปอ่ะก็พออันนี้จะให้ไปดูนี่
ดูอะไร
สแกน
สแกนอะไรสแกนกรรมสแกนกรรมใช่ไหมไปกินใครมาบอกมาดิ
กินพี่
<laughs> กินพี่แล้วพี่ยังมีชีวิตอยู่ได้ไง
ผมไม่เป็นไง
แกนั่นแหละที่เป็นคนร้ายรีบโหวตซะเพราะว่ามันจบแล้ว กระตุกจิตกระชากใจชนะแล้วเนี่ยดูขึ้น victory เฮ้ยเฮ้ยพี่อะนักสืบตัวจริงหล่อเก่งฉลาดว่ะหายากด้วยโอ้พี่แอบดู stream มันไงพี่ก็เลยรู้ว่ามันเป็น
เดี๋ยวพี่ stream คนเดียว
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปได้ไกล เฮ้ย ไอ้ชินี่ มันรีบอ่ะผ่านละผมต้องรีบกินละก่อนที่จะมีใครเจอศพแล้วผมจะไม่ได้กินใครเปล่าๆ
สบายสบาย หัวใจก็คบกันไป
お前はもう死んでいる。
นานนี้
これだ、この感じ。全身の血が沸騰したようなこのハイテンション。
เฮ้ยสีดำกินอ่ะกินโอเว่นแบบกรึบเลยอะแล้วพี่แม่งเดินเข้าไปเจอพอดีเว้ยเชื่อพี่ปะ
ไม่เชื่อ
มันไม่ใช่การ double
เชื่อแปลโหวตเลยโหวตสีดำทุกคนไม่ต้องมีคำถามกดโหวตแค่นั้นพอหลักฐานก็คือพี่เป็นคนดีไงนั่นแหละหลักฐานฟุกเห็นพี่อยู่ใช่ไหมฟุก
ใช่ ไม่
พี่เดินผ่านฟุกเนี่ยเมื่อกี้
ผมอยู่คนเดียวไม่เห็น
แล้วพี่เดินขึ้นไปข้างบนพี่เจอโอเว่นแบบนอนเป็นผักเลยแล้วสีดำก็วิ่งออกลงมาจริงๆฟุกไม่เชื่อพี่แล้วฟุกจะเชื่อใครได้อีกวะ
อะไรผมเชื่อ
ต้องอย่างนี้ดิวะสีดำเขาไม่พูดเนี่ยเขาเป็นศพเขาเต็มปากเขาจะพูดยังไงทุกคนเชื่อพี่จริงความเป็นพี่น้องของเราอ่ะ
เรามาอยู่ด้วยกันเถอะพี่
เรียบร้อย
ผมบอกผมเชื่อแต่ผมกดโหวตพี่
นิดหนึ่งอ่ะเฮ้ยมันกดเร็วจังวะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรยังไม่มีใครตายเลยฮัลโหล
อยาก
ฮัลโหล
อะไรให้ฟังพี่
อะไรว่ามา
แค่ผมเดินออกมาก็สัมผัสได้แล้วเว้ยพี่
เฮ้ยจริงเหรอวะ
แบบเดินมาปุ๊บ
โอ้
แรงมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จักรยานวะ
โอ้ไปโหวต process เลยไปโหวตเลยออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกเลย ดึมดึมดื้อดื้อดึมดึมดื้อดื้อดึมดึมดื้อดื้อ คนดีเฮ้ย สีเขียวออกมาคนเดียวอย่างนั้นเหรอจะต้องมีศพอยู่ในนี้อย่างเป็นแน่แท้ทีเดียวเชียวนะ ไม่มีว่ะ เอ๊ะ ความเล่นกับเพื่อน
Easy.
โหวตสิ ยืนมอง เชื่อดิ ไอ้
เชื่อใจยังไงล่ะแล้วค่อยฆ่าทีหลัง
ไปเชื่อมันมันสารเลว
โอ้ขนาดนี้นะ
แน่นแน่น
เต็มตาเลย
สีเขียวใช่ไหมไอคนที่โหวตนี่แหละแต่ละชั่วชั่วช้าสามอน <laughs> แต่อย่างนี้ยังจะรอดอีกเหรอ ถามจริง ใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของฉันนะ เฮ้ยไม่ปิดไม่เปิดดีกว่าไม่เปิดแล้วเราปิดไฟ เดี๋ยวก็มีคนมา รอเหยื่อครับผมรอเหยื่อรอเห เหยื่อรอเหยื่อรอเหยื่อรอเหยื่อมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วเข้าไปยังโอ้ยยังไม่เข้ายังไม่เข้าผมรอดูอยู่ผมรอดูอยู่ เฮ้ยมันไม่ยอมเข้ามา เอาดี เร็วเปิดไฟ ที่นี่ ไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ เอาไงวะเอาไงวะ วิ่งหนี เล่นเก่งจังเหรอฮะโอ้โหอยู่แล้วป่ะฮะ เป็นฆาตกรก็ดุนะฮะเป็นนักสืบก็เก่งผมอ่ะ เช็ดมือรอแล้วเหรอนะ <laughs> ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว อุ้ย เราจะยืนไว้อะไรศพตรงนี้นะฮะสัก3 นาที ไม่มายืนด้วยกันเหรอ
ตอนพี่ออกมายังไม่มีใครเข้าห้องนะแล้วพี่ก็เดินสวนกับห้องคนสีเขียว
เดินสวนนี่คือแบบสวนกุหลาบ
สวนหน้าพี่อะ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ skip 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 ไม่มีหลักฐานอะไรเลยไทยก็คงต้องเดินเววา
ห้องด้านล่างอยู่กับสีแดง
โอเคฟุกเป็นแล้วแหละ
ทำไมกัน
ฟุกสารเลวใช่ไหมฟุกกำลังยิ้มไปพูดไปใช่ไหมฟุก
แน่
เร่งเครื่องชอบบิดหรือเปล่าสีแดงกับสีเขียวอ่อนแน่นอน
ฟุกก็อยู่กับทูน่าตลอด
มุสาวาทามันไม่ดีนะเว้ยแม่รู้แม่ไม่โกรธเหรอฟุก
ฟุกเป็นแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะฟุก
ผมเชื่อว่าพี่ฟุกไม่เป็น
เฮ้ยแสดงว่าฟุกไม่เป็นละไปโหวตสีเขียวอ่อนกันเลยปะทุกคนปะ
เอา
คิดว่าพี่ฟาร์มรีบโหวตเนี่ยแสดงว่าพี่ฟาร์มเป็น
น่าสนใจเป็นทฤษฎีที่
เย้แพ้แล้ว
ใครมันไม่เชื่อใจพี่วะ ใครมันไม่เชื่อใจพี่วะ
โอ้ไอ้บ้าเอ้ย
แต่เดาถูกคนนึงอ่ะก็บอกแล้วให้โหวตสีเขียว ทำไมฟุกไม่เชื่อใจพี่วะ
พี่จะโหวตฟุกไม่ใช่ละ
ฟุกก็ต้องเชื่อใจพี่ไม่สอนเพิ่ม speed เลยดีเพิ่ม speed ต้องการความเร้าใจขอ speed สัก5
โอ้โห
เอง ไอเด็กนี่มันก็ฉลาดเนี่ยชอบสงสัยผมเนี่ยตายบอกเลยตาย ตาย เฮ้ยสบายว่ะ สบายใจ สบายใจ เฮ้ยสวัสดีฟุกคุง อร่อยจังเลยอ่ะ
ดูตรงเนี้ยตรงศพพวกก็ double kill
ที่อยู่ด้านล่าง
แสดงว่าดูเชื่อจอแล้วว่าสองคนนี้เราเป็น
คนไหน
พี่เมากับทูน่า
ถ้าพี่เป็นโอเว่นพี่ก็คงสงสัยพี่เหมือนกัน
งั้นก็กดพี่เลยดีกว่าป่ะ
ไอ้ชิดีไม่นะ ลาก่อนแพ้แล้วทำไมมัน sense ดีจังวะ sense ดีจังวะ เฮ้ยวิชาหายตัวซึมเฮ้ยซึมเฮ้ย ซึมเฮ้ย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  นี่อะไรเป็นเด็กเลย